สวัสดีอีกครั้งนะคะ ลุงป้าอาวอาพี่น้องสุผู้สุคน หลังจากฟังคลิปเมื่อกี้ไปแล้วบัดนี้สิเป็นคลิปต่อเนื่อง เรื่องเล่าระหว่างถ้าหากกรณีลูกสาวย้ายออกไปแล้วนี่ยายลินสิอยู่จังใดในบ้านหลังนี้ เมียฝรั่งสิอยู่จังใดในบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นแนะนำอีหยังยายลินมาแน่ค่ะ เพิ่นบอกว่า กรณีที่เจ้าสิขอแฟลตหลวง ขอบ้านหลวงในกรณี single person นี่เป็นไปได้ยากเด้อเราว่าจังซี่ คุณอาลันเราบอกว่าเป็นไปได้ยาก ณ ปัจจุบันนี้ระบบให้ความช่วยเหลือของประเทศอังกฤษค่อนข้างจะต่ำลงไม่เหมือนเมื่อก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งในกรณีของคุณค่ะ low priority พี่น้องคะในกรณีของยายลินนี่บ่ได้มีความเดือดร้อนมากเพียงพอที่เขาจะจัดหาที่อยู่อาศัยตามคำเรียกร้องของเราได้ ไม่ใช่แม้แต่ยายลิน ผู้คนในประเทศอังกฤษนี้เหมือนกัน ณ ตอนนี้ประเทศอังกฤษในรัฐบางแห่งบางพื้นที่ในหลาย ๆ พื้นที่แต่ละมุมแต่ละจุดในประเทศอังกฤษนี้ ติดขัดขาดแคลนที่อยู่อาศัยให้แด่ single mom หรือคนโสดไม่ว่าหญิงหรือชาย ไม่ว่าคุณจะเป็น British Citizen หรือผู้อาศัยต่างด้าวว่าง่ายๆซะพี่น้องยายลินนี่ก็ต่างด้าวคือกันพี่น้องจ๋าค่ะ เราบอกว่าเป็นไปได้ยากที่เจ้าสิได้ตามคำขอนี่ เป็นไปแทบสิบ่ได้เลย พี่น้องจ๋าความหวังที่คิดว่าสิได้บ้านหลวงได้แฟลตหลวง มันลิบลีพี่น้อง แสงไฟที่เคยลุกโชติช่วงในใจยายลินมันเหลือเพียงแค่แสงหิ่งห้อยนะตอนนี้ ซึ่งยายลินก็ต้องฟังเหตุและผลของเพิ่นที่เพิ่นเว้านะคะ คนที่สิได้บ้านหลวง แฟลตหลวงนี่ บุคคลผู้นั้นต้องอยู่ในจุดที่แย่นะคะ อย่างเช่น มีลูกน้อย ท้องท้องนี่บ่มีแฟนหรือว่าบ่สามารถจะอยู่กับพ่อแม่ได้นี่หลวงสิหาหม่องให้อยู่นะคะ ให้อยู่กับลูกน้อยค่ะ พี่น้องคะหาให้ได้ไวที่สุดเท่าที่สิไวได้คำว่าไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ อาจจะ3 เดือน 6 เดือน 1 ปีนะคะ เพราะว่าสถานที่ที่สิเอาคนไร้บ้านหรือว่าผู้ร้องขออย่างยายลินเนี่ย ให้มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งถูกสุขลักษณะเนี่ย มันสิต้องรอ รัฐบาลบ่มีบ้านสำรองบ่มีแฟลตสำรองบ่มี property เพียงพอสำหรับผู้ร้องขอผู้เดือดร้อนนั้นๆนะคะค่ะ เพิ่นก็เลยว่าเจ้าบ่มีโอกาสที่สิได้หม่องนี้ดอก แต่ว่ามันจะมี option หนึ่งอยู่ ลาวว่า ในกรณีที่ลูกเจ้าออกไปแล้ว เจ้าต้องอยู่บ้านหลังนั้นต่อ ห้ามย้ายออกไปไสเป็นเด็ดขาด ยายลินก็ว่าเป็นหยัง ยายลินบ่มีเงินจ่าย ยายลินสิอยู่ได้จั่งใด เจ้าก็อยู่ไปจั่งซั้นล่ะ บาดนี้ฮอดยามที่จ่ายค่าเช่า เจ้าก็ต้องมาเปลี่ยนแปลงกับ Universal อีกเทื่อหนึ่งว่าเจ้าอยู่ผู้เดียวแล้ว ค่าเช่าจั่งซี้จั่งซี้ ลูกก็บ่ได้ซ่อยเหลือแล้ว เบิ่งว่าทาง Universal เขาสิซ่อยเจ้าได้น้อยหลายส่ำใด เขาสิพิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง บัดนี้ option ที่สองก็คือ ในช่วงที่เรายังใช้ชีวิตอยู่บ้านหลังนั้น คุณจะต้องต่อสัญญาใหม่ ทุกๆ 6 เดือนหรือ 1 ปีตามกำหนดที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เจ้า เจ้าบ่ต้องออกไปไส ถ้าคุณไม่มีที่อยู่ If you have nowhere to live, don't leave the house. ถ้าเจ้าบ่มีหม่องไป เจ้าห้ามทิ้งบ้านไปเป็นเด็ดขาด ห้ามค่ะ ถ้าเจ้าอยากได้ความซ่อยเหลือจาก council เด้อค่ะ พี่น้องคะ ยายลินก็หูผึ่ง เอ้า สิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง บาดนี้พี่น้องเอ้ย ค่ะ ลินก็ถามว่าสิให้ฉันเฮ็ดจั่งใด คันว่าจั่งซั้น บ่ต้อง renew บ่ต้องต่อสัญญาการเช่าอยู่ต่อ แต่ให้เจ้าถามเอเจนซี่เบิ่งว่าเจ้ามี property สำหรับซิงเกิลอยู่บ่ สำหรับอาจจะเป็นห้องหนึ่งหรือว่าแฟลตหนึ่งห้องที่เจ้าสามารถจ่ายได้ ให้ถามเขาเบิ่งก่อน ถ้าทางเอเจนซี่เขามี เขาสิต้องยับย้ายเจ้าไปใส่จุดที่เจ้าพอสิจ่ายได้ เพราะบ้านหลังนี้มันสองห้องนอน เจ้าบ่สามารถที่สิจ่ายได้อยู่แล้ว แต่ห้ามหนีออกจากบ้านหลังนี้ ห้ามทิ้งบ้านหลังนี้ ไปอยู่หม่องใหม่โดยที่เจ้าบ่มั่นใจเป็นเด็ดขาด เพราะว่าหยังบ่ติ ถ้าเจ้าตัดสินใจเฮ็ดจั่งซั้น council เพิ่นสิบ่ซ่อยเจ้าเด้ เพิ่นสิปัดมือถิ่มเลย เพิ่นสิถือว่าเจ้าปรารถนาที่จะออกไปใช้ชีวิตเพียงลำพัง โดยปราศจากการร้องขอความช่วยเหลือ พอเจ้าสิวนมาขอความช่วยเหลืออีก เจ้าสิไปอยู่ท้ายๆหมู่ฮะ โอกาสนี้ โอกาสที่เจ้าสิได้แฟลตหลวงหรือบ้านหลวงมีเปอร์เซ็นต์กว่านะคะ ลาวบอกว่าจั่งซี้ บาดนี้ option ต่อไปก็คือนะคะ พี่น้องคะ ชีวิตค่อนข้างซีเรียส เว้ามาฮอดหม่องนี้ ยายลินค่อนข้างสั่นคลอน น้ำตาไหลต่อหน้าคุณอลันค่ะพี่น้อง ลาวบอกว่าให้ landlord หรือว่าเอเจนซี่เขียนจดหมาย warning เจ้า ว่าให้เวลาเจ้าอยู่บ้านหลังนี้แค่ 2 เดือนเท่านั้น ถ้าเจ้าบ่ต้องต่อสัญญาแล้วเจ้าก็ยังบ่ต้องย้ายออกไปไสแต่ให้ landlord ให้เจ้าของบ้านหรือทางเอเจนซี่เขียนจดหมายเป็นลายลักษณ์อักษรว่าให้โอกาสเจ้าอยู่บ้านหลังนี้ได้อีกแค่2 เดือน พอเจ้าได้จดหมายนั้นแล้ว เจ้าก็เอาจดหมายนั้นไปสถานที่ที่ผมเขียนให้แล้วเขียนใส่กระดาษให้ยายลินยายลินสิต้องเก็บกระดาษตัวนี้ไว้พี่น้องจ้า ให้เอาไปหาตึก council หม่องเจ้าเฮ็ดงานไปแผนกนี่เด้อ จุดนี้ละจุดที่เพิ่นสิซอยเจ้า แต่สิได้หรือบ่ได้ผมบ่กล้าการันตีนะ ตามที่บอกไปตั้งแต่เบื้องต้น เพราะว่าที่อยู่อาศัย ของรัฐบาลตอนเนี้ยค่อนข้างสิ อัตคัดบ่เพียงพอกับผู้ร้องขอ บ่เพียงพอกับ ผู้ที่อยากได้ที่อยู่อาศัยเป็นหม่องเป็นแหล่งของกับของเพิ่นว่าจังซี่พี่น้อง นี่คือ option เดียวที่สิมีโอกาส แต่สิหน่อยสิหลาย ผมบ่รับประกันได้ ผมก็แนะนำเจ้าได้ส่ำนี้ระหว่างสิ พี่น้องจ๋า ฟังไปฟังมา ยายลินสิได้อยู่ในสถานะ คนไร้บ้าน นะคะค่ะ ยายลินก็บอกเพิ่นว่า ฉันก็มีงานเฮ็ด ถึงฉันสิบ่ได้เหลือหลาย แต่ฉันก็บ่อยากอยู่ในจุดนั้น แล้วว่าเราเข้าใจที่คุณบ่ได้อยากอยู่ในจุดนี้ มี option นี้เท่านั้นที่ทาง council สิเอื้อมมือเข้ามาซอยเจ้าในกรณีนี้ อันนี้คือคำแนะนำที่ผมให้เจ้าไป แต่ว่ามันเป็นเรื่องในอนาคต แต่ให้เจ้ารู้ไว้ว่าสถานที่หม่องใด section ใด ออฟฟิศใดที่เจ้าสิไปขอความซอยเหลือจากเพิ่นพี่น้องคะ นี่คือสิ่งที่ยายลินสิต้อง concentrate นะคะ ถ้าเมื่อใดเมื่อหนึ่งที่ลูกสาวของยายลินเรา ตัดสินใจออกไปใช้ชีวิตลำพังของเขาแล้วยายลินก็ต้อง ไปตามนี้ค่ะพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นจังใดก็แล้วแต่ในกรณีที่เฮา รายได้น้อยเนาะค่ะเนาะบอกง่ายๆยายลินเป็นคนที่มีรายได้น้อยค่ะ ถ้าบ่มีลูกพยุงหรือบ่มีความช่วยเหลือจากหลวง ก็อยู่ได้ยากแน่จักหน่อยนะคะค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณอลันแนะนำมานะคะค่ะยายลินก็สิ ใจแข็งๆค่ะ สู้ไปพี่น้องค่ะ ในอนาคตมันสิเป็นจังใดเฮาก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็อยู่ไปในแต่ละมื้อมีความหวังให้เจ้าของไปในแต่ละมื้อ ยายลินบ่อยากเฮ็ดให้เจ้าของท้อแท้หรือว่าสิ้นหวังนะคะ เพราะว่าการ นำพลังงานลบ ด้อยค่าเจ้าของ หรือว่าด้อยความหวังเจ้าของ โอ้ย บ่ได้ดอก อันนั้นอันนี้ มันเฮ็ดให้เฮาสูญเสียพลังงาน ยายรินสิให้กำลังใจเจ้าของในกรณีได้ก็ดี บ่ได้ก็สิกัดฟันสู้ต่อไปคือเก่า มันสิเฮ็ดให้ยายรินบ่ท้อแท้พอปานใดพี่น้องค่ะ ยายรินก็บอกคุณอลันว่าชีวิตในประเทศอังกฤษ ชีวิตในต่างแดนสำหรับผู้หญิงที่รายได้ต่ำอย่างฉันนี่ หรือว่าหลายๆ คนที่มาใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินของคุณนี่ บอกตรงๆ เด้อ hard to live ลำบากยากเข็ญที่สิอยู่อาศัยในแผ่นดินของเจ้าหลาย ยายรินก็เว้าทั้งน้ำตาเนาะค่ะเนาะ ลาวก็หยิบทิชชู่ให้เด้ พี่น้อง คุณอลันลาวใจดีๆ ลาวก็หยิบทิชชู่ เออ อย่าไห้ เออ มันต้องมีทางออกละแหม จั่งใดเจ้าก็เข้ามาหาผมอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ผมก็สิซอยให้คำแนะนำ หรือว่าอันใดที่พอสิซอยได้ พวกผมก็สิทำหน้าที่ให้ความซอยเหลือเจ้า ในส่วนที่เฮ็ดได้ ส่วนใดที่คอนซิลเขาสิต้องรับผิดชอบ เดี๋ยวพวกผมสิส่งไป หรือว่าให้คุณไปติดต่อเองตรงนี้นะ เออ บ่ต้องเสียใจ บ่ต้องไห้ดอก ลาวว่าจั่งซี้ ผู้อื่นแย่กว่าเฮาก็ยังมี อย่างน้อยคุณก็ยังฟังพอได้ ภาษาคุณก็เว้าได้ดีอยู่ เออ ก็บ่ถือว่านั่นปานใด ลาวว่าจั่งซี้ พี่น้องจ๋า ค่ะ นี่คือข่าวที่ยายรินได้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง สู่สายฝอ สู่เมียฝรั่งหลายๆ ท่านที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน ในแต่ละประเทศ ข้อกฎหมาย ข้อรองรับ ข้อความซอยเหลือต่างๆ แตกต่างกันไปนะคะ ที่ยายรินเว้านี่ ยายรินอยู่ประเทศอังกฤษ ส่วนพี่ๆ เพื่อนๆ ที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าซิงเกิลนะคะ เคยได้อยู่จุดที่ยายรินอยู่บ่ มาลงในคอมเมนต์ให้ยายรินอ่านแหน่เด้อค่ะเด้อ ว่าหมู่เจ้าผ่านอุปสรรคมาได้แบบใด ไปจั่งใดมาจั่งใด ตอนนี้อยู่จั่งใด เฮาเอาประสบการณ์มาแชร์กันค่ะ สิ่งที่ยายรินเว้าออกไป สิถูกสิผิดยายรินบ่รู้ดอก แต่ยายรินเว้าตามที่ซูเปอร์ไวเซอร์ คุณอลันเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในตึก Citizen Advice เว้ามาจั่งซี้ ยายรินก็เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะคะ นี่แหละค่ะ คือชีวิต การสู้ชีวิตในต่างแดน ในหลายๆ ด้าน ในช่วงที่เวลาเฮา เวลาของชีวิตเฮาดิ่งลงนี่ เฮาสิไปขอความซ่อยเหลืออยู่ไส เฮาสิไปจั่งใดแหน่ ยายรินก็เอามาเว้ามาแบ่งมาปันให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่าญาติพี่น้องของพี่ๆ เพื่อนๆ ลุงป้าอาวอา อาจจะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ อาจจะตกระกำลำบาก หรืออาจจะอยู่ในสถานะเดียวกันกับที่ยายรินอยู่ หมู่เจ้าก็สิได้เข้าใจเพิ่น ให้กำลังใจลูกหลานของเจ้าได้ถูกนะคะ ส่วนผู้ใดที่อยู่ในสถานะที่ยายรินอยู่นี่ ยายรินก็ขอส่งกำลังแรงใจให้ทุกๆ คน ทุกๆ ฝ่าย ทุกๆ หม่องทุกแจ มีพละกำลังแรงกายแรงใจที่สิสู้แก้ไขปัญหา ผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ส่งกำลังใจยาวๆ ให้สู่ผู้สู่คน เทิงอยู่เมืองไทยก็ดี อยู่ต่างประเทศ ในทุกๆ ประเทศก็ดีนะคะ คลิปนี้ยาวอีกแล้ว พี่น้องจ๋า ยายรินขออนุญาตบาดคำจบไปซะก่อน ดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ